สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับพี่จะพาพวกเราไปชมการประลองนะครับระหว่างไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ที่พี่จัดมาประลองวันนี้นะครับนั่นก็คือเวโรซิเลปเตอร์กับไนโนดิคัสไดโนเสาร์าสองชนิดนี้นะครับมีลักษณะใกล้เคียงกันมากเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อที่ฉลาดและว่องไวมีความยาวประมาณ2-5เมตรมันคือไดโนเสาร์ที่ล่าเหยื่อแบบเป็นฝูงอาวุธของพวกมันนะครับคือเล็บเท้าที่แหลมคมเหมือนใบมีด และฟันที่คมกริบของพวกมันนะครับสามารถกัดเนื้อกัดอะไรได้เยอะแยะมากมายฟันมันคมมากจริงๆนะครับเจ้า2ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกมันคล้ายกันพี่เลยนำมันมาเป่ลองนะครับดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันถ้าพวกเราพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยอินโชมะ อ้าวเลยครับผมมาถึงนะครับอันนี้คือกล้องจับมาที่ไดโนดิคัสนะครับได้ส่งเสียงนะครับใส่เจ้าแรปเตอร์นะครับบอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาฉันไม่กลัวแกหรอกแรปเตอร์บอกได้ท้าทายฉันใช้ไม้มานี่นจับเลยนี้นีหลบนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธออื้อนี่นี่เนี่ยหลบเหรอเจ้าหลบเหรอนะเฮ้ยอย่าหลบซิแกงจิงอย่าหลบเอ้ยมาหลบเก่งนะเรานะ้呐 เอาย่างไงต่อเขาไปโนชัดกับ <c oughs> แรปเตอร์สวนเอาอยยังยังสู้กันสนุกครับยังไงแรปเตอร์บอกเออฉันฉันไม่ไหวแล้วนะครับแรปเตอร์บอกขอถอยดีกว่านะครับผมโอ้โหก็จบไปนะครับในการต่อสูอ้ยกที่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมนะครับยกที่2กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปในยกที่2เลยนะครับผม มาถึงยกที่สองนะครับโอ้โหสภาพฝนไม่เป็นใจแต่ยังไงการต่อสู้ก็ต้องเริ่มนะครับเอาแล้วครับไดโนคัสเริ่มบุกก่อนเลยนะครับเริ่มกัดแล้วรเตอร์เจ้าแรตเตอร์คงไม่ไหวจริงๆนะครับอย่างที่บอกนะโอ้โหจบเร็วมากเลยนะครับผมการต่อสู้แล้วยังไงไดโนคัสก็โดใสกัดก็จบนะครับไดโนคัสเป็นผู้ชนะนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับเจ้าไดโนเสาร์สตัวนี้นะครับมัน ออกล่าเหยื่อแบบเป็นฝูงนะครับถ้าจับฟู้งมันมานะครับให้การประลองต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะครับก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับผมอย่างที่บอกพามันถนัดในการล่าเหยื่อแบบเป็นฝูงแบบหมาป่าแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จบไปแล้วนะครับแรปเตอร์กับไดโนดิคัสนะครับผมผลก็คือไดโนดิคัสเป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่จะนำนายร้สาวสอชนิดไหนมาประลองกันอีกนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม